ไม่ทน ขอสามีประกาศหย่า ชีวิตพรสุดา ต่ายเนาว์คง เลิกท่านทูตบรูไน เผยสาเหตุรับไม่ได้ญาติเสนอลูกสาวให้อดีตสามี น้องพรสุดา ต่ายเนาว์คง นางเอกนักแสดงยุค เก้าสิบ ขอมาเปิดใจหลังเลิกลากับอดีตสามีนักการทูตชาวบรูไน หลังเงียบหย่ามานาน ห้า ปี เผยเส้นทางในวงการบันเทิงถ้าไม่มีฝีมืออยู่ไม่ได้ ถามว่าตอนเด็กๆลำบากขนาดไหน น้องได้ตอบว่า คือตอนที่เราเด็กๆคุณพ่อไปมีภรรยาน้อย แล้วคุณแม่ไม่รู้อะไรเลย จนมาวันหนึ่งแม่คงไม่ไหวแล้ว ท่านทะเลาะกับพ่อหนักมาก แล้วพูดมาคำหนึ่งว่าเราหย่ากันเถอะ แต่ทำให้คุณพ่อคุณแม่ที่เลิกลากันกลับมาอยู่ด้วยกันได้ทำได้อย่างไร น้องได้ตอบว่า ตอนนั้นเข้าวงการแล้ว เราสามารถหาสตางค์ได้เป็นกอบเป็นกำ สามารถซื้อบ้านได้ แล้วตอนนั้นคุณพ่อก็อ่อนลงแล้ว ส่วนภรรยาน้อยก็เลิกรากันไป เราก็ได้คุยกับคุณพ่อว่ามาอยู่ด้วยกันไหม ลูกสร้างบ้านให้เพื่อพ่อกับแม่นะ คือท่านไม่จำเป็นจะต้องรักกัน ขอให้อยู่เพื่อลูก และสิ่งนี้เรารู้เลยว่าเขารักเรา เขาก็เลยมาอยู่ร่วมกันอีกครั้ง อยู่วงการมา สี่สิบ ปีทำไมถึงเรียกตัวเองว่าเป็นนางเอกขี้เหร่ น้องบอกว่า คือตอนที่เริ่มโตเป็นสาว รู้ตัวว่าเราไม่ได้เป็นคนสวยเด่นอะไร ก็มีโอกาสเข้ามาทำงานในวงการ พอมีโมเดลลิ่งมาทาบทามตอนเดินสยาม จนกระทั่งเราเริ่มได้งาน ซึ่งงานที่ได้เราไม่เคยเป็นตัวหลัก แล้วหลังจากที่เราได้เป็นนางแบบ เราก็ขอทำงานกับบริษัทโมเดลลิ่งเลย เพราะเราไม่ค่อยมีเงิน ถามว่าพอสามีมาขอแต่งงานอีกคนตอนนั้นรู้สึกอย่างไร น้องได้ตอบว่าเราทราบอยู่แล้วว่าเขาสามารถมีได้ แต่ตอนที่เราศึกษาศาสนา การที่สามีจะมีภรรยาได้นั้น ต้องได้รับการยินยอมจากภรรยาแรก ตอนที่เขามาขอใจเราหล่นไปเลย แต่เราก็ได้แต่คิดว่ายังดีกว่าเขาไปแอบทำ อย่างน้อยเขาก็ยังมาบอกเรา ที่ผ่านมาเราเป็นคนมองโลกในแง่ดี อย่างน้อยเราได้ใช้ชีวิตกับเขา มีประสบการณ์กับนานาประเทศ ซึ่งถือเป็นกำไรชีวิต แต่ชีวิตมันต้องเลือก พอมาถึงที่สุดแล้ว เราก็เลือกเป็นลูกกตัญญูดีกว่า คือเราก็คิดว่าการมีสามีกับการมีแม่ อย่างไรเราก็ต้องเลือกแม่ก่อน ถามต่ออีกว่า หน้าที่ของภรรยาทูตมีอะไรบ้าง น้องได้ตอบว่า ก็อย่างเช่นวันชาติตามประเทศต่างๆ เขาก็จะจัดงาน ซึ่งราชทูตก็จะต้องไปร่วมงานเพื่อเป็นเกียรติ ถ้าไปเดินเฉยๆแล้วไม่มีภรรยาตามก็จะกลายเป็นข้อครหา ว่าทำไมภรรยาไม่ support สามี สามีก็เลยบอกว่าคุณต้องหยุดเพื่อที่จะต้องเป็นตัวแทนของประเทศบรูไน ในฐานะภรรยานักการทูต ซึ่งเราต้องทำเต็มร้อย ตอนนั้นก็เลยตัดสินใจหยุดเลย แปด ปี ตอนแรกอยู่ที่กูชิงประเทศมาเลเซีย